สวัสดีครับวันนี้พบกับ SaleNott อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูรถ DEEPAL So7 นะครับคันนี้บอกก่อนเลยว่าติดชุดแต่ง S-Sporty ให้ด้วยนะครับและรถคันนี้นะครับมีทำการ wrap ใสให้ทั้งคันด้วยนะครับตัวนี้ลูกค้าตกแต่งเพิ่มเติมทั้งหมดเลยนะครับและสำหรับ detail ต่างๆเราจะไปดูในรถในคลิปนะครับว่าตัวรถมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับผมไปดูเลย ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับต้องแจ้งก่อนนะครับรถคันนี้ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวของ So7 นะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับตกแต่งแบบนี้นะครับก็มีชุดแต่งมารองรับแล้วแล้วก็อยากทำอะไรนะครับเช่น wrap ใสเปลี่ยนโช้คอะไรพวกนี้มีทำให้ได้ทั้งหมดนะครับการที่เราทำรถให้เลยนะครับเวลาที่ลูกค้า maintenance อะไรพวกนี้ก็ดูแลง่ายนะครับสามารถเข้ามาได้ที่เดียวนะครับเดี๋ยวเราดูแลให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวของรถนะครับ option นะครับฟังก์ชันนะไฟหน้านะครับตัวนี้นะครับแบบ Star Petal นะครับตัวนี้อ่าเราก็มีไฟหน้านะครับแล้วก็ไฟหรี่นะครับตัวนี้นะไฟหรี่ไฟหน้าด้านล่างนี้นะครับตัวของรถนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็มีให้ด้วยกันนะครับตัวนี้นะเซ็นเซอร์ทำงานทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนอะไรพวกนี้ก็ตัวนี้นะครับทำงานให้นะครับเวลาที่เราเข้าจอดอะไรพวกนี้นะครับขับขี่ปลอดภัยเพราะว่าเวลาที่เราขับรถเข้าจอดเนี่ยครับบางทีกะระยะยากอะไรพวกนี้เรามีทั้งเซ็นเซอร์นะครับทำงานร่วมกับกล้องนะครับตัวนี้กล้องนะครับก็รถเราจะโปร่งแสงให้ได้ด้วยนะครับเวลาที่ เราขับรถใช่ไหมครับบางทีใต้ท้องนะครับเป็นน้ำเป็นแอ่งน้ำหรือเป็นเป็นพวกฝาท่ออะไรพวกนี้เราไม่อยากจอดคร่อมนะตัวกล้องด้านหน้าเราก็ดูได้นะครับส่วนตัวรถนะครับคันนี้พิเศษนะครับชุดแต่ง S-Sporty นะครับสีส้มแบบนี้นะคันนี้ติดชุดแต่งนะให้รอบคันเลยเดี๋ยวเราค่อยไปดูตามจุดต่างๆนะครับว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างส่วนตัวนี้เป็นสเกิร์ตด้านหน้านะครับตัวสเกิร์ตด้านหน้าก็ทำให้รถนะครับดูต่ำลงมาอีกนิดหน่อยนะครับติดครอบไปนะครับจากของเดิมนะตัวนี้สีตัดดำด้านนะส้มตัดดำด้านแบบนี้สวยเลยนะครับบอกเลยแต่ถ้าสำหรับใครอยากให้เป็นสีดำเงาอะไรพวกนี้ก็ request เข้ามาได้นะครับทางร้านสามารถทำให้ได้นะแล้วก็อีกอย่างนึงครับที่ทำมานะครับคันนี้มีการ wrap สติ๊กเกอร์ใสนะสติ๊กเกอร์ใสกันรอยนะตัวนี้ wrap ใสกันรอยมาให้นะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็ป้องกันรอยขีดข่วนหรือว่าตัวหินอะไรพวกนี้ก็ช่วย safety ได้ด้วยนะครับส่วนตัวรถนะครับตัวของ DEEPAL นะครับตัวนี้ So7 นะเรามี frunk ด้านหน้านะครับขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตรนะตัวนี้เก็บของได้นะครับสามารถระบายน้ำได้นะครับเวลาที่เราต้องการล้างทำความสะอาดนะทำความสะอาดง่ายนะฉีดน้ำล้างเข้าไปนะครับตัวนี้ก็ล้างง่ายนะแล้วก็สามารถปิกนิกได้นะเป็น คล้ายๆเราแช่เบียร์นะครับตัวนี้นั่งทานกันหน้ารถนะเพราะว่ารถเรานะครับก็จะมีเสียงออกที่กันชนด้านซ้ายด้วยนะครับตัวนี้สามารถเปิดเพลงฟังได้นะเอาสาย วี ทู แอล มานะครับแล้วก็นั่งฟังเพลงนะเปิดพัดลมอะไรพวกนี้ได้นะครับในรถคันเดียวนะข้อดีของรถไฟฟ้านะครับการดูแลรักษาเนี่ยน้อยมากนะครับค่าใช้จ่ายน้อยมากนะครับณตอนนี้นะเอาเอาตรงว่าไม่รวมแบตเตอรี่นะเราเราฟรีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับการรับประกันทั้งหมดนะครับ สองแสนสี่หมื่น กิโลนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะแปดปีรับประกันตัวรถนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ภายในรถนะครับและก็อยากจะบอกอีกอย่างนึงครับตัวนี้วิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่างๆกันต่อครับ โอเคครับเราก็ลองมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับจะเห็นเป็นเหมือนอ่าตัวคิ้วล้อตัวนี้ไม่ได้ตั้งเพิ่มเติมนะตัวนี้ตัดดำมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับส่วนตัวล้อนะครับตัวนี้ครับล้อแม็กนะครับขนาดยางนะครับสองห้าห้าครับสี่ห้านะครับตัวนี้เป็นขอบยี่สิบนะบอกกันเลยว่าตัวล้อแม็กนะครับยี่สิบมาจากโรงงานอยู่แล้วตอนนี้ก็เริ่มวิ่งมาให้เห็นเยอะแล้วนะครับสำหรับรถที่ตกแต่งด้วยล้อตกแต่งนะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรก็ยังใช้ยางเดิมนะครับก็สวยงามมากขึ้นนะครับอุปกรณ์ที่มีเพิ่มเติมมานะครับที่ที่วันก่อนนะน้องในโชว์รูมก็ได้ส่งมอบไปใส่โช้ค Profender เรียบร้อยนะก็มีโช้คมารองรับแล้วนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวของเซตเดิมที่มีมาจากโรงงานนะมันนิ่มเกินไปนะครับก็ลองตัวนี้เป็นทางเลือกได้นะครับสำหรับตัวโช้ค Profender นะก็มีร้านที่รับทำอะไรพวกนี้ทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับโชว์รูมผมอยู่ใกล้ๆโซนบางนานะก็นำไปติดตั้งแถวร้านแถวบางนาหรือว่าเป็นร้านแถวเส้นศรีนครินทร์ก็มีรองรับเหมือนกันนะครับส่วนตัวราคาเดี๋ยวค่อยมาว่ากันสอบถามเข้ามาได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตัวรถนะครับตัวนี้ครับตัวรถเวลาที่เราใช้งานนะครับจะมีระบบความปลอดภัยนะมีทั้ง blind spot นะมีกล้องด้านข้างนะครับตัวนี้เวลาที่เราเลี้ยวความเร็วต่ำนะครับก็จะแสดงภาพนะ ในมุมที่เราเลี้ยวให้ด้วยนะครับเวลาที่เลี้ยวยูเทิร์นสั้นๆใกล้ๆนะครับตัวนี้เราก็เห็นด้วยนะก็ดีนะครับแตกต่างจากรถทั่วไปนะครับและส่วน blind spot ก็มีปกติอยู่แล้วนะครับเวลามีรถมาด้านข้างนะก็จะขึ้นโชว์ใน เอ ไอ เอช ยู ดี ให้ด้วยนะครับก็มองง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือจริงๆระบบความปลอดภัยค่อนข้างครบนะในรถไฟฟ้านะมือเปิดประตูนะครับตัวนี้เป็นแบบซ่อนนะเวลาที่เรากดล็อกรถนะครับมือเปิดประตูก็จะพับเก็บแนบกับรถนะครับส่วนตัวเวลาที่เราปลดล็อกนะครับตัวนี้ก็จะกางออกให้อย่างนี้แต่เวลาที่เราปลดล็อกนะครับสามารถเลือกได้นะตั้งค่าได้จะให้เปิดบานนี้บานเดียวก็ได้นะหรือเปิดหมดทั้งหมดทั้งหมดรอบคันก็ได้นะไม่มีปัญหานะตัวนี้ตั้งค่าได้กระจกนะครับเป็นแบบ frameless นะที่เห็นดำๆคันนี้ติดฟิล์มโซล่าการ์ดนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะในตัวของฟิล์มกันความร้อนดีๆก็เป็นโซล่าการ์ดได้นะครับโชว์รูมเราก็มีติดตั้งนะตัวโซล่าการ์ดอะไรพวกนี้ติดตั้งแล้วก็พร้อมรับประกันนะก็ซื้อรถกับเรานะครับตัวนี้ตกแต่งไปเนี่ยก็ใส่เข้าไปในประกันได้ทั้งหมดนะครับตัวกระจกนะครับเป็น frameless สองชั้นนะเป็นไร้ขอบแบบนี้นะครับตัวนี้แบบนี้แข็งแรงนะครับแล้วก็เก็บเสียงได้ดีนะสำหรับกระจกสองชั้นส่วนตัวของ รถที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับพิเศษนะจะเป็นตัวกลับข้างประตูตัวนี้ครับและก็ชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างนะตัวนี้ชุดแต่งนะครับเป็นของ S-Sporty นะฮะก็บอกตรงๆเลยครับว่าตัวนี้ดีไซน์มาค่อนข้างสวยและตอนนี้ยังเห็นในตลาดแหละที่เข้ามาดีลกับทางโชว์รูมยังมีอยู่เจ้าเดียวให้เรารีวิวให้เราเห็นนะแต่ถ้ามีเจ้าอื่นสนใจนะชุดแต่งก็ลองเข้ามาติดต่อได้นะครับตัวนี้บอกก่อนเลยว่า S-Sporty เข้ามาให้ติดตั้งนะราคาไม่แพงนะราคาไม่ถึง สองหมื่น นะรอบคันเนี้ยนะครับติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะแล้วก็ตัวของรถนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับในรถสีส้มนะตัวนี้ติดชุดแต่งภายในก็เป็นสีส้มนะเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูต่อกันด้านหลังครับ โอเคครับทุกคนเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับสำหรับคันนี้นะครับบอกแล้วว่าเราติดชุดแต่ง S-Sporty นะเราก็จะมีนะครับคิ้วฝาท้ายตัวนี้ให้ด้วยนะตัวคิ้วฝาท้ายเนี่ยครับบอกก่อนเลยว่าจริงๆในชุดแต่งเราเลือกที่จะไม่เอาก็ได้ถ้าไม่ชอบนะแต่ก็จริงๆติดแล้วสวยนะบอกก่อนว่าตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับในรถปกติไม่มีมานะตัวนี้ติดคิ้วฝาท้ายของ S-Sporty นะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวนี้สปอยเลอร์ลักษณะสปอยเลอร์นะครับตัวนี้แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับตัวนี้มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคันนี้ติดฟิล์มโซลาร์การ์ดเห็นไหมโลโก้นะโซลาร์การ์ดพรีเมียมแบบนี้ให้เลยนะครับที่สำคัญตัวไฟท้ายที่โดดเด่นนะของเรานะเป็นแบบตาเฟรมนะครับตัวไฟท้ายนะครับเจ้าจะลากยาวมานะแล้วก็จะมาเด่นตรงกลางที่โลโก้นะครับตัวนี้โลโก้ของ DEEPAL นะก็สวยงามเลยครับตัวโลโก้ตัวไฟท้ายแบบนี้นะครับตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะแล้วก็สำหรับด้านหลังนะครับใครที่เป็นกังวลนะครับเกี่ยวกับการมองทัศนียภาพเวลาฝนตกอะไรพวกนี้เราก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะการรุ่นนี้มีมาให้อยู่แล้วนะครับส่วนความระบบความปลอดภัยนะฮะตัวกล้องนะครับตัวนี้ทำงานร่วมกับกล้องหน้ากล้องข้างกล้องด้านหลังก็มีให้นะบอกว่าเวลาถอยหลังนะครับตัวนี้นะครับถอยหลังมาเจอถ้าสมมติเราปรับตัวของมองเห็นรถชัดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาที่เราถอยหลังมาเจอวัตถุอะไรก็ครับก็ตามนะครับตัวกล้องก็จะหักมุมให้เองอัตโนมัตินะฮะแต่ถ้าเป็นในในลักษณะของรถโปร่งแสงนะจะไม่เห็นมุมนี้นะครับตัวกล้องก็จะไม่หักมุมมาให้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับตัวของกล้องถอยหลังตัวเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้เซ็นเซอร์จะเห็นแล้วล่ะว่าตัวเซ็นเซอร์มีมาให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับแต่คันนี้บอกแล้วว่าติดชุดแต่ง S-Sporty เห็นไหมเห็น diffuser ด้านหลังไหมที่เขาทำมาให้สีส้มตัดดำแบบนี้แต่เหมือนที่ผมบอกต้นคลิปอะครับใครไม่ชอบสีดำด้านก็ต้อง request มาหลังจากที่จองรถมาอะไรอย่างเงี้ยก็ลองบอกได้นะครับว่าพี่อยากได้ชุดแต่งแต่ขอเป็นสีดำเงาได้ไหมดูแลรักษาง่ายก็ได้ครับแจ้งทางร้านได้นะครับตัวนี้ชุดแต่งนะครับตัวนี้เป็นดำด้านตัดสีส้มนะข้างล่างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถไม่ว่ารถเป็นสีอะไรตัวนี้จะเป็นนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับเราก็จะมีให้ด้วยนะยังเว้นช่องไฟตัดหมอกด้านหลังไว้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ เอส โอ เซเว่น นะบอกก่อนเลยว่าเวลาเปิดมานะครับความจุสัมภาระด้านหลังนะ สี่ร้อยสามสิบห้า ลิตรนะครับตัวนี้นะก็ค่อนข้างกว้างนะครับตัวของ เอส โอ เซเว่น นะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับฝาท้ายไฟฟ้าถามว่าตัวนี้ ไม่มี option อะไร ก็ไม่มี kick sensor อย่างเดียวนะครับ ส่วนเปิดฝาท้ายเนี่ยทั้งรีโมททั้งแอป ทั้งอะไรพวกนี้กดปุ่มเปิดอะไรพวกนี้ได้ทั้งหมดนะฮะตัวของ kick sensor ติดตั้งเพิ่มได้นะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดตั้งได้ครับ ส่วนตัวของรถนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะ ตัวนี้นะครับตัวของปั๊มลมฉุกเฉินนะพร้อมน้ำยานะครับปะยางอะไรพวกนี้อยู่ในชุดที่มีมาให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวของอุปกรณ์ชาร์จแบตนะครับเป็นตัวชาร์จแบบพกพานะ ก็มีมาให้นะครับวันรับรถได้รถได้ได้รถแล้วก็ได้อุปกรณ์กลับไปเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องรอแล้วนะ ส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งครับ จะมีให้ทั้งหมด สอง กล่องนะ ตัวชาร์จฉุกเฉินตัวหนึ่งนะ อีกสายหนึ่ง วี ทู แอล นะครับ ตัว วี ทู แอล นี่พิเศษสำคัญเลยนะครับนำไฟในรถนะครับออกมาใช้นะนำพลังงานของในรถนะครับออกมาใช้ก็คือบอกตรงว่าเวลาที่ไปแคมปิ้งใช่ไหมบางทีอากาศมันไม่ได้หนาวอย่างอย่างที่เราต้องการนะเราต้องการเปิดพัดลมอะไรพวกนี้ ก็เรามีพัดลมไปอย่างเงี้ยสามารถกดเปิดพัดลมเสียบปลั๊กใช้ได้งานได้ปกติเลยครับ ชาร์จแบตฟังเพลง เปิดลำโพงอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจริง ๆ ก็เปรียบเสมือนไฟบ้านเลยแหละ แล้วก็การอัตราการสิ้นเปลืองค่อนข้างน้อยนะครับ เคยทดลองนะครับ นั่งเปิดพัดลมกันประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง แบตนี่หายไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์เองฮะหายไปไม่ได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็ตัวด้านหลังพับเบาะอะไรพวกนี้ได้นะครับ ที่สำคัญตัวของรถนะครับ รถคันนี้นะ มีลำโพงให้ทั้งหมด สิบสอง จุดนะ มีซับวูฟเฟอร์ด้วยนะ ด้านหน้าเรามีลำโพงแล้วนะ เสียงออกนอกรถนะ เปิดฝาท้ายมาตรงนี้เสียงดังดังนุ่มเลยนะครับ ถ้าใครต้องการแคมปิ้งอะไรพวกนี้นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวรถนะครับมีโหมดสถานการณ์ต่างๆนะ เดี๋ยวเราให้เข้าไปดูในรถนะครับว่ามีโหมดสถานการณ์อะไรบ้าง เคยเห็นใช่ไหมครับที่เขาแคมปิ้งกัน มีเต็นท์ไปครอบอะไรพวกนี้อ่านอนในเต็นท์ ตัวนี้ก็เปรียบเหมือนเปรียบเสมือนเครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่เลย สามารถใช้เป็นอย่างนั้นได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับชอบไหมครับสำหรับรถ เอส โอ เซเว่น คันนี้นะครับ บอกก่อนเลยโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ตอนนี้นะครับ ดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ผ่อน สามสิบหก งวดรับไปเลยครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าดาวน์ใน rate ปกติทั่วไปนะครับ ดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ผ่อน สี่ ปีนะครับ สี่สิบแปด งวดนะ รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้มีช่วยผ่อนมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ให้เดือนละ ห้าพัน สาม เดือนนะครับ ช่วยผ่อนนะ ดอกเบี้ยพิเศษ ช่วยผ่อนแต่รับประกันภัยชั้นหนึ่งแค่ปีเดียวนะครับ แต่ถ้าอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับ อีกแคมเปญหนึ่งนะ รับประกันภัยชั้นหนึ่ง สอง ปีนะครับ มีบัตรกำนัลนะครับของเซ็นทรัลให้มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และก็คูปองชาร์จไฟนะครับ ห้าพัน บาทนะ และสำหรับทั้งสองโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ออกรถภายในเดือนนะครับ มี voucher ห้องพักที่พักหรูๆ รอคุณอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคือใครที่สนใจนะครับ โทรหาน็อตนะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ตัวนี้น็อตอยู่ที่โชว์รูมจินมอเตอร์นะครับ มีรถ test drive พร้อมให้ลอง test drive ทดลองขับได้นะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับอยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะ ต้องการ test drive เดี๋ยวเอาไปให้ test ที่บ้านได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับคลิปนี้นะ กดไลค์กด subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ